สวัสดีครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยนะครับรายังากาศดีมากครับวันนี้ก็เรากำลังจะไปที่สะพานที่สวยที่สุดในชนบุรีก็ว่าได้นะครับเราจะขับรถเล่นบนสะพานแล้วก็จะไปหยุดกันที่คาเฟ่เมซอนนะครับ จะนึกออกหรือยังครับนี่นะครับกำลังขึ้นสะพานสะพานเรียบชายฝั่งทะเลนะครับบรรยากาศก็ดีงามพระรามแบบสวยมากเลยครับ สามารถจอดได้นะครับขับรถเล่นกินลมชมวิวอะไรก็ได้เลยเนี่ยมีให้จอดด้วยโหตะลมแรงเลือเกินครับกาแฟสดก็มีไอติมก็มีครับ อันนี้หรือเปล่านะใช่แหละโอเคคาเฟ่เมิสซอนนะครับมีที่จอดไหมเนะี่ยโอ้โห เมืองแน่นกันจริงๆครับ ขากลับเราจะวนกันอีกรอบหนึ่งไหมครับหมายถึงกลับไปกรุงเทพครับเราจะวนมาทางนี้อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่ารับบรรยากาศยามเย็นตอนนี้แสงแดดจี้หน้าน่าจะในกล้องน่าจะแบบ เป็นภาพย้อนแสงหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับจับนั่งอยู่ที่อ้มนซนอนแค่นั้นเลยครับครับผมจะมาจะแพนอะไรก็คือ ไม่ค่อยมีแทนเริมครับในราการนใช้ได้จริงนะครับโอ้โหเอ้ยอ้อมแม่ก็นึกว่าจะไม่คุ้มซะแล้วนะฮะโอ้โหอกอลยว่า มาเพื่อรบ,บรรยากาศแบบนี้เนี่ยโอ้โหโค้งจริงๆนะครับ <Okay. S 1> เส้นทางก็ยาวใช้ได้เลยนะครับวันนี้ โอเคครับไปกันต่อกับกลับได้แล้วเดี๋ยวจะมืดซะก,ก่อนโอเคโอเคล็อกเรียบร้อยโอเคไปโอเคไปเลยไปค่อยเจอกันใหม่อะลืมตั้งแมปกลับบ้านนะ จอกันใหม่ทริปหน้าครับสำหรับทลิปนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีครับ